ทดสอบความรู้ของ Gen Z กันว่าพี่เอิญจะรู้ขนาดไหน
โอเค จุดจุดจุดใกล้ใกล้ฉัน เราต้องการอะไรบางอย่างเราอยากให้มันก็เลยหาว่าอะไรที่มันอยู่ใกล้ๆเราชีเสิร์ฟเออชีเสิร์ฟนี่รู้รู้รู้เวลาที่ดีมากๆอะไรอย่างนี้ไหมดีมากๆเสิร์ฟมากๆเลิกกักแล้วรักก่อน
เออใช้บริบทไหนคะใช้บริ
นะเตง <laughs> เวลาที่ฝนบำ <laughs> อดทนอดทนหน่อยอดทนนะอดทนได้ไหม <laughs> อ๋ออดทนอดทนจนกว่าจะแลนจริงไหมจริงปะ
จริงหรือ
จริงหรือไม่จริงอะไรวะจริงหรืออะไรอะจริงหรือหลอกจริงหรือบอกจริงไหมไม่จริงไม่รู้จริงหรือเปล่า
ไม่
จริงหรือเธอ
จริงหรือเค้ก
เค้กอะไรวะไอ้นั่นมันจะไอ้นั่นทุกคนเงียบ
เอ้ย
เฮ้ย ขอคนหน่อย
สองพยางค์
ขอคนดีขอคน เหยิน
ไม่ไม่ไม่อยู่
ขอคนมั่นขอคนได้ไหมขอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ขอคนใจดีขอคนดีใจขอคนเต็มใจขอคนใส่ใจขอคนชอบใจขอคนได้ใจอะไร
เวลาพี่เอิญพูดแล้วพี่เอิญอยากให้คนเขาอะไรเรา
อ๋อผมเข้าใจเสริมความงาม <laughs> ฉีดยาคลินิกเสริมความงามคลินิกใกล้ฉัน
อุ้ยใกล้แล้ว
มากๆคลินิกจัดฟันใกล้ฉัน
ใช่ใช่ใช่
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้นะคะช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ